สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนนะคะ วิธีการอ่านภาษาอังกฤษนะคะ พร้อมกับได้ grammar ด้วยนะคะ นอกจากว่าที่เราเนี่ยส่วนใหญ่ที่เรียนในโรงเรียนนะคะ เราก็จะรู้ว่าเออ present simple tense คืออะไรใช่ไหมคะ เราก็จะพูดว่า present simple tense เป็นปัจจุบัน แต่เนื่องจากว่าไม่รู้สิอันนี้ส่วนตัวนะคะเพอเอิญว่าส่วนตัวเนี่ยนะคะก็เป็นเด็กแบบเข้าใจอะไรยากอะค่ะ ตอนเด็กๆเป็นอะไรที่เข้าใจอะไรยากก็พยายามที่จะหาคำที่แบบโอเค ฉันเข้าใจอันนี้แหละ แล้วฉันก็จะแบบเข้าใจละนะคะ จะแบบว่าไม่ไปยืมคำนิยามคนอื่นมาใช้นะคะ พยายามที่จะเข้าใจด้วยตัวเองนะคะ ก็จะมาแชร์กันค่ะ เวลาเราเรียนนะคะ เวลามีคำว่า simple tense อะนะ ก็แม้กระทั่งตอนที่แบบเราเป็นครูอะค่ะเราก็สอนนักเรียนอะก็จะแบบเออ present simple tense แปลว่าปัจจุบันใช่ปะเสร็จแล้วแบบพอเราไปเจอ present continuous อย่างเงี้ยที่มันเป็น ing อะค่ะนะเดี๋ยวขอใช้แบบปากกาแป๊บหนึ่งนะคะ เราก็จะแบบ เฮ้ย นั่นก็ปัจจุบันอีกแล้วอะเออใช่ปะเพราะว่า ก็คือแบบพอเราเจอ ing อย่างเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยนั่นปัจจุบันน่ะเฮ้ยอันนี้ก็ปัจจุบันแบบแล้วแบบก็งงใช่ไหมอะทีนี้เนื่องจากว่าเป็นเด็กแบบเข้าใจอะไรยากแล้วก็แบบเป็นเด็กเนิร์ดหน่อยด้วยแหละก็แบบชอบเรียนแบบย้ำคิดย้ำทำนะคะเราลองมาดูแบบสไตล์แบบเรามาอ่านเนี่ยทั้งแบบ20ข้อกันแล้วดูว่าเออเรียนแบบวิธีพี่จีนี่มันจะเข้าใจหรือเปล่านะคะพี่จีก็เลยบอกว่างั้น present simple tense แล้วกันนะมันก็จะแปลแบบข้อเท็จจริงแล้วกัน ก็มีอีกอะแบบแล้วข้อเท็จจริงแปลว่าอะไรอะเราก็เลยแบบดูข้างๆรอบๆเราว่าเฮ้ยอะไรที่มันเป็นข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเราใช่ป่ะพี่จิก็เลยแบบเอางี้แล้วกันงงนะคะเรียนงงๆแต่ก็เข้าใจใช่ไหมก็แบบเอางี้แล้วกันใช้คำว่าโดยปกติ มากกว่านี้คงหาไม่ได้ละโดยปกติเออโดยปกติเราทำอะไรนะโอเคโดยปกติเราตื่นนอนโดยปกติเราทำอะไรแบบนี้ใช่ป่ะโอเคทีนี้ต่อไปอีก เราก็ต้องพยายามที่แบบเอา grammar มาบวก reading ถูกไหมอ่านก็ต้องเป็นเขียนก็ต้องเป็นใช่ไหมคะแล้วก็พูดก็ต้องเป็นอ่ะก็แบบหุ้ยตายภาษาอังกฤษกว่าจะได้มาแต่ละอันก็ยากอย่างนี้เราก็เลยบอกว่างั้นก็หาวิธีสอนที่มันแบบเออในหนึ่งประโยคอะแบบเราสามารถอ่านก็ได้ grammar ก็ได้เขียนก็เป็นเลยดีกว่าไหมอ่ะเราก็เลยแบบอ่ะงั้นเราลองมาเรียนวิธีนี้กันนะคะเราก็จะเรียนตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อ20แหละนะโอเคอย่างเช่นข้อ1อย่างเงี้ยอ่ะเราอยากได้ grammar ใช่ไหมอันแรกเลยอะคือเราต้องเขียนนะเราต้องเขียนไง S V อ่ะใช่ป่ะเราก็ได้ประธาน verb แล้วแทนที่เราจะแบบท่องแล้วก็แบบมโนว่าเฮ้ยอะไรคือ S อะไรคือ V ใช่ป่ะเราก็แบบเฮ้ยเราต้องเขียนอ่ะ they คือ S อันนี้ก็คือ V โอเคอ่ะทีนี้พอได้2อันแล้วก็มานั่งแบบบอกเฮ้ยเฮ้ยข้อ1กับข้อ2เหมือนกันนี่หว่าแล้วก็มาหาตัวร่วมโอเคโอเคแปลว่าต่อไปเนี้ยฉันจำได้แล้วว่าประธานกับภาษาอังกฤษต้องมีประธานกับ verb โอเคทีนี้พอประธานกับ verb เสร็จเราก็รู้แล้วโอเค drink เป็น verb Tidy เป็น verb เวลาเรียนภาษาอังกฤษจริงๆ ถ้าเกิดอยากรู้ grammar สามารถดูได้จากเฉลยนะ ไม่เป็นไร แต่จะสอนให้ดูว่าดูจากเฉลยยังไง สมมุติว่าเฉลยเปิดมาคำว่า drink กับ tidy แต่ข้อ 3 เฉลยบอกว่าเป็น make เติม s แล้วก็มาหาหอรมอร่วม เฮ้ย we ใช้ drink ไม่เติม s นี่ เนี่ยเรียนอย่างนี้เองนะคะ เพราะว่าเป็นคนแบบเป็นเด็กเนิร์ดนิดนึง ตอนเด็กๆเป็นเด็กเนิร์ดคือเรียนต้องเรียน คือแบบถ้าเกิดไม่อ่านก็คือตกอะถ้าเกิดอ่านก็คือเต็มแบบนี้เลย คือจะไม่ค่อยมีอะไรตรงกลางนะคะ โชคร้ายนิดนึง คือแบบเรียนแบบเหนื่อยมาก คือต้องพยายามหาอะไรที่มันแบบ เฮ้ย ฉันเข้าใจนี้ยากอะเออ แล้วก็แบบ the girl makes อ๋อ นี่ก็แบบพยายามสอนตัวเองไป เรียนไปสอนตัวเองไป สอนไป สอนไป ก็สอนตัวเองอีกอะโอเค แล้วค่อยๆช้าๆ ใช้คนละสี โอเค โอเค เข้าใจละ we นะใช้ drink โอเค กฎที่1 they ใช้ drink โอเค แปลว่า we กับ they เนี่ยมันเหมือนกัน มันก็แบบเรียนจากเฉลยได้ the girl the girl โอเค กฎที่1แล้ว the girl ใช้ s โอเค แล้วก็ต้องเขียนอีกอันนี้พหูพจน์ verb เติม s นี่ verb นะ อ่ะ อันนี้เอกพจน์ verb เออขอโทษพหูพจน์ verb ไม่เติม s ใช่ไหมขนาดสอนยังงงเลย ขนาดเนี่ยรู้กฎนะ ยังบางทีพูดเรื่องพหูพจน์ verb ไม่เติม s เอกพจน์ verb เติม s อ่ะ โอเค ทีนี้เราก็มาเช็ค ว่าไอ้ที่เราแบบหอรมอก็คือหาจุดร่วมเนี่ยมันถูกไหม Hector เป็นเอกพจน์ อ๋อโอเค ใช้ does โอเค the woman travel แล้วก็บางทีก็ดูคลิป หรือดูเฉลย โอเค โอเค แปลว่าข้อ 4 กับข้อ 5 เนี่ยทำให้ตัวนี้ถูก กฎนี้ถูก โอเค แปลว่า the girl เป็นเอกพจน์ Hector เป็นเอกพจน์ ต้องเติม does แล้วก็ the woman เป็นเอกพจน์ travel ก็เติม s ก็พูดอย่างเงี้ยพูดไปเรื่อยๆ โอเค หลังจากนั้นเสร็จ วิธีที่เราทำมันต่อไปคือเราต้องหัดอ่าน เราจะเอา 5 ข้อแรกก่อน ทีนี้เราก็คือโดยปกตินะ โดยปกติเห็นภาพค่ะทุกคนเห็นภาพ พี่จีนับ1ถึง10 เห็นภาพขึ้นมาในหัวเลย โดยปกติเราทำอะไร โดยปกติฉันตื่นนอนตอนเช้าฉันออกกำลังกายเนี่ยพี่จีนะ โดยปกตินะ หลังจากที่มีลูกตื่นเช้ามาก็ต้องดูแลลูกอาบน้ำให้ลูกใช่ไหม ต่อมาอันที่3โดยปกติตื่นเช้ามาทำอะไรอีกนะ เก็บเตียง โอเค เอ๊ะแล้วปกติเราเป็นคนยังไงนะ อ๋อ เป็นคนดื่มกาแฟตอนเช้าก่อนสอน เพราะว่าถ้าไม่ดื่มกาแฟเนี่ยหลับไปเลยนะคะ โอเค เห็นภาพปะนะ มาดูข้อ1ค่ะ แล้วก็ใช้ไฮไลท์อีกสีหนึ่ง We drink tea and coffee อ๋อโดยปกติพวกเราดื่มชาและกาแฟ แต่เขาอาจจะไม่ได้บอกว่าปกติแค่ไหน แต่แค่บอกโอเคนะ พวกเราอ่ะโดยปกติแล้วเนี่ย ไม่ดื่มชาก็ดื่มกาแฟ ข้อที่2โดยปกติ พวกเขาทำความสะอาดห้องนอนของเขา เห็นไหม คือเวลาแปลก็จะแปลดีขึ้นเนาะโดยปกติ เพราะอย่าไปแปลปัจจุบัน เพราะถ้าเกิดไปแปลปัจจุบันใช่ปะมันก็จะแบบ ทีนี้ก็ปัจจุบัน ปัจจุบันก็ตอนนี้พูดอยู่นี่หว่า ตกลงปัจจุบันคืออะไรกันแน่วะ อะไรงงงไปหมดอะค่ะ ต่อมาข้อที่3โดยปกติผู้หญิง เก็บที่นอน ข้อ4โดยปกติเฮกเตอร์ทำการบ้านของเขา อ๋อ แปลว่าคนเนี้ยโดยปกติแล้วเขาทำการบ้านเป็นประจำ ข้อที่ 5 โดยปกติ the woman travels to San Francisco หมายความว่าไอสิ่งที่เขาไปซานฟรานซิสโกเนี่ยมันเป็นปกติอยู่แล้วที่เขาไป ไม่ว่าจะเป็นปกติแบบบ่อยๆ หรือแทบจะไม่ค่อยปกติ หมายความว่านานๆทีไป ไปทุกๆ 2 อาทิตย์ อันนี้คือเขาไม่ได้มีตัวบอกเวลานะคะ The Italian man เป็นเอกพจน์ verb เติม s แล้วก็เขียนไป แล้วก็แปล โดยปกติ Italian man speak German and French แปลว่าโดยปกติแล้วเวลาเราไปอิตาเลียนเนี่ย เราไปอิตาลีหรือไปเจอคนอิตาเลียนเนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราถามเขาเนี่ยเขาก็จะบอกว่า yes I speak German and yes I can speak French ถามว่าต้องทุกคนไหม อันนี้คือแบบว่าโดยส่วนใหญ่แล้วกันนะคะ ข้อที่ 7 My neighbor lends me some money ก็คือโดยปกติแล้วเพื่อนบ้านของเราของฉันเนี่ย ให้เงินฉันยืม ข้อ 8 โดยปกติแล้ว my dog sleeps in the kitchen นะคะ ก็คือถ้าเกิดสมมติว่าอยากรู้ว่าหมาของหมาตัวเนี้ยนอนที่ไหน Oh the dog sleeps in the kitchen นี่ก็คือโดยปกติ คือเวลาก่อนเราพูดอะถ้าเกิดเราพูดโดยปกติก่อนใช่ป่ะ แต่ไอตัวโดยปกติอะพูดไปเรื่อยๆ ก็คือพูดเบาขึ้น โดยปกติอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยพูดไปเออ the dog sleeps in the kitchen นะคะ the dog ก็เป็นเอกพจน์ sleep ก็เติม s โอเค ข้อ 9 William runs โอ้ โดยปกติ William runs in the marathon คือเนี่ยเป็นปกติของเขาอะว่าเออเขา runs in marathon นะคะ มาริสา เอกพจน์ buy เติม s มาริสาโดยปกติ เขาซื้อ bread and butter นะขนมปังกับเนยถูกป่ะ ข้อที่ 11 โดยปกติ the girls ให้มีสติไว้ไงว่าเป็นพหูพจน์ play โดยปกติผู้หญิงเหล่านี้เด็กผู้หญิงเหล่านี้ play in the park ข้อ 12 โดยปกติ we eat soup and meat for lunch 13 โดยปกติ German boy ผู้ชายที่เป็นคนเยอรมัน wear yellow shoes wear ได้ไหม สมมติแกล้งทำผิดเรากลับไปดู German boy เป็นเอกพจน์ verb เติม s อันนี้แหละวิธีเรียนสไตล์แบบพี่จีคือวิธีสไตล์ นึกว่าตัวเองแบบผิดแบบ เอ๊ะ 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 ตลอดเวลา ถ้าเราเอ๊ะ เอ๊ะ ตลอดเวลาทำให้เรามีสติคิดว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นสไตล์วิธีการช่วยจำเพราะจริงๆแล้วเนี่ยก็คือจะจำอะไรช้านะคะ Number 14 my friend Susan โดยปกติเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าโดยปกติของเขาคือเขา shares เพราะว่า Susan เป็นเอกพจน์ verb เติม s แล้วก็ท่องกับตัวเองอย่างนี้ไปเรื่อยๆ หรือท่องกับ เอ๊ะทำไม share เติม s นะ อ๋อ เพราะว่า friend Susan เอ๊ะ ข้อ 13 ทำไม wear เติม s นะ อ๋อ เพราะว่า German boy boy เป็นเอกพจน์ wear เลยเติม s 15 โยลันดา เอ๊ะ เอกพจน์ verb เติม s อ๋อ โดยปกติแล้วว่าโยลันดา bakes ginger biscuits ก็คือแบบเป็นเหมือนขนมปังคล้ายๆคุกกี้นะคะ ก็เป็นรสขิง คือโดยปกติเขาทำโดยปกติอยู่แล้วนะคะ ต่อมา Betty repairs อ๋อ ก็คือโดยปกติเขาก็ซ่อมคอมพิวเตอร์ของเขาอยู่แล้วนะคะ เขาก็ไม่ได้เอาไปใครซ่อม ก็คือโดยเนี่ยคือเขาทำเป็นปกติ My mom fries potatoes for dinner 18 Dad comes เอกพจน์เติม s อ่ะ ทีนี้อันต่อไปถ้าเกิดเราอยากจะฝึกเขียน สมมุติเราอยากฝึกเขียนข้อ 18 เราก็พยายามไปดูว่า oh dad oh your dad comes from work at 4:30 ใช่ไหม แต่ my dad เนี่ย comes from work at 6 o'clock 6 p.m. ถ้าเราทำแบบนี้ได้ใช่ไหม เราก็จะสามารถแต่งประโยคได้อีกใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ present tense ข้อ 19 โดยปกติ you change your car every year โอ้ แปลว่าปีนี้เป็นไง ปีนี้ไปก็เปลี่ยน ปีหน้าไปก็เปลี่ยน อีกปีหนึ่งไปก็เปลี่ยน เพราะทำไมเขาบอกว่าโดยปกติแล้วอะเธอเปลี่ยนรถยนต์ของเขาของตัวเองเนี่ยนะคะ ทุกๆปี ข้อ 20 โดยปกติ my grandfather grows นะคะ เอกพจน์ grows vegetable in the orchard นะคะ ก็คือเขาจะปลูกผักอย่างเงี้ย อ่ะ อันเนี้ยก็แบบเป็นวิธีการเรียน present simple tense ที่เรียนแค่แบบ1ถึง20อะแต่ว่าเราได้หมด อันนี้ 1 เราได้ grammar grammar คือเอกพจน์ verb เติม s อันที่ 2 เราได้เป็นพหูพจน์ verb ไม่เติม s ถูกไหม อันที่ 3 ที่เราได้คือเราได้วิธีอ่านคือโดยปกตินะ ถ้าเป็น present simple tense เนี่ยมีคำว่าโดยปกติเข้าไป อันที่ 4 ที่เราได้คืออะไร เราได้โครงสร้างคือในหนึ่งประโยคต้องประกอบด้วย SV แบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการเรียนแบบสไตล์พี่ลินจิคือเราจะย้ำคิดย้ำทำนะคะ แล้วเราก็จะเอ๊ะเอ๊ะตลอดเวลาว่าสิ่งที่เราเข้าใจเนี่ยเข้าใจจริงไหม เพราะว่าถ้าเกิดเราทำแบบนี้เรื่อยๆเนี่ยภายในข้อ 1 ถึงข้อ 20 นะคะ เราสามารถได้ตั้งแบบคูณ 4 8 เกือบ 80 กฎนะคะ ก็คือแบบเอาทีเดียวเราจะไม่เรียนแยกระหว่าง grammar คือ grammar อ่านคืออ่านแล้วนะคะ เพราะว่าทำไม เพราะว่าข้อสอบส่วนใหญ่ของเราเนี่ยนะคะ ไอตัวการอ่านเนี่ยมันกิน part ไปตั้งเยอะแล้ว ถูกไหมคะอ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะลองไปเรียน past simple tense กันนะคะ